นะครับวันนี้เนี่ยสมุนไพรเนี่ยคงไม่ใช่
นะครับ
จำกัดอยู่เฉพาะเป็นเรื่องของชาวบ้านอีกต่อไปนะครับพวกเราทราบไหมครับว่า องค์การอนามัยโลกเนี่ยได้มีข้อกำหนดชัดเจน
เดี๋ยวผมส่งให้ เดี๋ยวผมส่งให้ครับ
นะครับให้ประเทศไทยเนี่ย
ได้ครับ
นะครับจะต้องดำเนินการภายใต้องค์กรของรัฐเพื่อที่จะผลักดันการใช้สมุนไพร นะครับนะแล้วก็ต้องมีการผลักดันให้เกิดกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกเพิ่มขึ้นนะครับจนปัจจุบันนี้เป็นกรมที่สมบูรณ์แบบแล้วก็มีการพัฒนานำเอาสมุนไพรตำรับต่างๆเนี่ยเข้ามาเพื่อบำบัด โรคนะครับนะฮะ มากกว่า สี่สิบห้าสิบ ตำรับแล้วก็จะเพิ่มเป็นร้อยตำรับภายในเร็วๆนี้ด้วยนะครับสมุนไพรเนี่ย มันมีฤทธิ์ไม่ได้รุนแรงนะครับ เราถึงต้องพยายามที่จะใช้ยาใช้สมุนไพรหลายๆชนิด นะครับในการที่จะเข้าไปช่วยป้องกันบำบัดโรคมะเร็ง เราไม่อยากจะใช้ชนิดเดียวนะครับอย่าง ผลิตภัณฑ์ เครื่องดื่มน้ำสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับมันจะมีสารที่มีการวิจัยแล้วว่าสามารถ ต้านมะเร็งป้องกันการเติบโต ฆ่าเซลล์มะเร็งและป้องกันการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งได้ ถึง สิบเอ็ด ชนิดด้วยกัน หมอขอย้ำว่าทำไมเราต้องใช้หลายอย่างเพราะว่าการออกฤทธิ์น้อยๆเนี่ยจะทำให้มะเร็งไม่ดื้อยา แต่การฆ่าแบบเฉียบพลันเนี่ยเป็นการตายแบบอึกทึกครึกโครมจะทำให้มะเร็งนั้นตื่นตัวแล้วก็สร้างเกราะกำบังโดยการสร้างโปรตีนสื่อสารทำให้ลูกหลานมันดื้อต่อยาที่เคยฆ่าแม่มันไป แต่การที่มะเร็งเนี่ยฆ่าแบบเลือดเย็นนั่นเองนะครับค่อยๆฆ่าทีละน้อยไม่ทันป้องกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นภรรยาทั้งหลายเอาไปใช้ได้นะครับฆ่าทีละน้อยเนี่ยนะครับเขาจะไม่รู้ตัวนะครับ <laughs> สมุนไพรสามสิบเก้าชนิดเนี่ยนะครับมีที่มาที่ไปนะครับเราเริ่มต้นจาก คำจำกัดความของเขาก็คือว่าเป็นพืชจริงๆแล้วมันรวมถึงสัตว์ด้วยแต่หลักๆแล้วเนี่ยเราจะเน้นที่พืชมากกว่านะครับนะเป็นพืชที่มีคุณลักษณะพิเศษมีสรรพคุณเป็นยา ถูกนำมาใช้เพื่อบำบัดโรคป้องกันรักษาโรคเรื้อรัง ขอเน้นว่าเรื้อรังนะครับเป็นไส้ติ่งอักเสบไม่พึงใช้สมุนไพรนะครับควรไปหาหมอเพื่อผ่าตัด แต่ถ้าเป็นโรคเรื้อรังนะครับมะเร็งเบาหวานความดันโลหิตสูงอัมพฤกษ์อัมพาตโรคสมองเสื่อมเข่าเสื่อมทั้งหลายโรคอัลไซเมอร์โรคพาร์กินสันมือสั่นอะไรประมาณนี้นะครับนะครับสมุนไพรมีส่วนในการช่วยครับ นะครับ อันนี้เราดูครับ สมุนไพรที่เรานำมานี้เนี่ย นะครับเราคัดกรองอ่านตำรานะครับทั้งตำราภาษาไทยทั้งตำราในยุโรปนะครับตำราของอายุรเวทของอินเดียแล้วก็ตำราแพทย์แผนจีนเพราะว่าสมุนไพรที่เรานำมานั้นน่ะมีหลากหลายนะครับทั้งสมุนไพรจีนสมุนไพรอินเดียสมุนไพรไทยรวมทั้งสมุนไพรในยุโรปด้วย นะครับรวมกันแล้วเนี่ยนะครับมันถึงจะออกมาเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็นสิบสี่ชนิด สมุนไพรที่มี ฤทธิ์ร้อนหกชนิดนะครับฤทธิ์เย็นกลางหกชนิดนะครับรวมๆกันแล้วนี่ทำไมต้องมีหลากหลาย ก็เพราะว่าขณะที่เรามีความผิดปกติเนี่ย เช่นคนที่กำลังตับอักเสบ จะทำให้ไตอ่อนแอไปด้วย ตับอักเสบหมายถึงตับร้อน นะครับก็ต้องมีสมุนไพรเย็นเพื่อลดการอักเสบขณะเดียวกันเนี่ยไตที่มีความเย็นก็คือความหมายก็คือไตกำลังอ่อนล้าไตกำลังอ่อนแรงก็ต้องการ สารพฤกษเคมีจากสมุนไพรเนี่ยในการมาฟื้นฟูให้ไตนั้นกลับมามีพละกำลังเหมือนเดิมนึกภาพออกนะครับอ่านั้นนั้นเนี่ยเราถึงจำเป็นจะต้องมีสมุนไพรที่มีฤทธิ์ออกหลากหลายครบถ้วนนะครับ ต่อไปนะครับ โรคเรื้อรังครับ โรคเรื้อรังเนี่ยฟังแล้วทุกคนต้องกลัวนะครับหมอขอบอกว่าต้องกลัวไว้เพราะว่ามันอยู่ใกล้ตัวมากไหมครับ โรคมะเร็งวันนี้ชุกชุมไหมครับ ชุกชุมมากนะครับความดันโลหิตสูงครับคือระเบิดเวลานะมันจะระเบิดในสมองก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตมันไปตีบตันอยู่ในหลอดเลือดหัวใจในไตนะครับนะในตาก็จะเกิดตาบอดเกิดโรคหัวใจทั้งหลายตามมานั่นคือสิ่งที่เราจะต้องรู้ว่านี่คือโรควิถีชีวิต เกิดจากการไม่ เสียสมดุล จากการกินอาหารไม่ถูกส่วน จากการได้รับมลภาวะจากน้ำจากอาหารจากการที่มีความเครียดสูงจากการที่ขาดการออกกำลังกาย มันก็จะส่งผลให้เราเนี่ยเกิดโรคเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งเบาหวานอ้วนความดันโลหิตสูงโรคหัวใจอัมพฤกษ์อัมพาตข้อเสื่อมเข่าเสื่อมนะครับรวมทั้ง